ขึ้นรถไฟฟ้า MRT ครั้งแรกง่ายมากๆเลยนะครับ เพียงแค่เราดูปลายทางว่าจะไปไหนก็กดจิ้มไปเลยครับ จากนั้นก็จะขึ้นราคามาว่าจ่ายเท่าไหร่เราก็จ่ายเงินไปครับ จากนั้นเขาก็จะมีเหรียญกลมๆออกมา เหรียญตรงนี้จะเป็นเหรียญที่จะพาเราไปสู่ปลายทางครับ เก็บไว้ให้ดี จากนั้นก็เดินไปที่ประตูทางเข้าได้เลยครับ ก็แตะป้ายประตูเปิด ก็เดินไปยังชานชาลาที่เราจะไปครับ อย่างผมจะไปหลักสองก็เดินขึ้นไปเลย ที่ชานชาลาจะมีลูกศรสำหรับให้เรายืนรอรถชัดเจน ก็ยืนรอสักครู่หนึ่งไม่นานเดี๋ยวรถไฟฟ้าก็มาเองครับ เตือนนิดนึงนะครับ เวลาขึ้นลงรถไฟฟ้าอย่าเล่นโทรศัพท์มือถือนะครับ เผื่อมันตกมันหล่นอาจจะเป็นอันตรายได้ครับ จากนั้นก็ไปหาพื้นที่นั่งจับจองกันได้เลยนะครับ ที่นั่งคนแก่ที่นั่งพระนะครับ คนพิการก็มีให้ และอย่าไปยืนพิงประตูกันนะครับ แป๊บๆก็มาถึงสถานีปลายทางแล้ว เราสามารถศึกษาเส้นทางจากตรงนี้ได้เลยนะครับ จะมีบอกเราทุกสถานีเลย เอาละ จากนั้นก็หยิบเหรียญออกมาเพื่อที่จะไปประตูทางออกนั่นเองครับ จะมีรูให้หยอดก็หยอดลงไป ประตูก็จะเปิดทันทีแบบนี้ครับ ง่ายใช่ไหมล่ะครับ รวดเร็วทันใจด้วย ท่านใดที่คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับ